ออกมานอนจะคืนแล้วนี่สองคืนออกมานอนสองคืนแล้วสองสองคืนเนาะพันดีอยู่บ่าไม่ได้พันเหมือังไม่ได้พันนับคักไปยังเลยยังนอนคักไปยังเลยนอนพันดีนอนคักไปยังเลยนอนดีเนาะพี่น้้อองเแต่ว่าทางเงินเตียวพันบโมยูพันออกไปเวียงกับลุงเฮิร์มบาตูนบ่ได้ แม่แหละถาดุนเบื่อในคลิปของเพิ่มบ่อตูนเนาะมาเพิ่นออกไปยังอ่า so จะมีเวียกในนอนพป่น่อยเนาะมาเพิ่นไปยังเนาะด้โดยไปแต่เมอแต่คือสวยนมคนนมนมไปคือสวยตัวขนดินไปหน่อยโอ้ ไปทางเล่ทางนี้เนาะมามาพี่น้ยอยเอาทางจา่ายเก็บไวาออกมาแต่าหาทางน้ำพ่นไปเอ้ไงเนาะตู้คนลื่นไม่ได้ก็มาพุมพ่มผ้าพุมพ่มพนเนาะผู้ภากันเก็บผ้าต่างว้าอะไรบน่นีนนี่เลยเ,ยเลย่ลบานีหคือได้เก็บได้กู้ระบาดนี่ยไม่ได้ใช่แรือบ่บ่ไหนไม่ได้ใช่แล้วพอ<ด>ได้ได้หลังค้ามาได้บ่บ่น,นี่โอ้พี่น้องยไม่มาที่นี่ผู้ กะทบกะตกะตบเพิ่นเนาะแล้วได้ได้หน่เนาะตัวเดี๋ยให้ทางนนเพิ่นพับก an, ูท yeah. uh, so ันกูผัวทันพวกยังก่อตะกี้พวกไม้พวกไมไมยังนะลไม้ทอกนั่นแหละเอโอโดอยดยอยากว่คนตกยสบายดีเด้อวอเดอดย ไในใดก่อนนี่เอิ้นว่าจังไดก่อนเนี่ยเป็นเป็นแม่คือเป็นในใดเนี่ยเป็นแม่เป็นแม่เฉยเฉยไม่ไม่เอ้อเอ้ยเตายวเจ้าได้จ้ะพอพออ๋อใช่ใช่ทางเงินเอ้เตียวกันอยู่ตางไหนไปใช่ไปคนไปใช่เนาะไปโรงเรียนไปจักไปโรงเรียนอ๋อมันไปวิ่งวะไปไปกับนั่นเลยไปกับน้ำบ่อเตียนบ่อไผ่บ่อยัง มูโดยเอาสบายดีได้พี่น้องเด้อน้องสบายดีมาสูกคู่สู่คนพี่น้องเอ้ยพอดีว่าแวะมาหาทางสาวพลน้องเด็กก็เลยอ๋อไปกัไปเฮามไปเช่าหนิอ๋อไปไปนั่นนุ่มฮ่มด้วเพิ่นอาจจะไปเวียดเนาะเช่าคนตกตั้งแต่จักมุ้งนี่ก่อนสีแจ้งนี่แหละก่อนสีแจ้งเนาะด้วอ๋อพี่น้อยก่อนสีแจ้ง เรีย,รย,รยบนนนนร,ยร้อยแล้วมนวอน้ำนะบันนี้ปาไปเบืง้งปาไปเบิ้งเน,นอทั้งเรื่องนั้ยแต่วนันบ่อยู่พี่เราเอยเนาะแต่พอดีแรียมาอย่ามาถามมันเลยทางอ๋อบ่อยู่บ่อลานบ่อเออิ่นไปต่เช่าคุณบ่อน,นี่นะโอ้น้าิันขากแล้วันนี้เนะเออโดยโดยพี่้องเนอคุณฮะชูเบืงก่อน เฮ้นี่เนาะอ๋อผัวเฮ็ดเฮ็ดเห็ดมือได้ไงเฮ็ดมือจอเนี่ยแหละสาวเตลออผัวเขียนชื่อซะอีกพยงอีเแล้วเนาะอ่าหลังจากที่ว่าจอได้ก็เป็นเทพื้นไว้เลยบาดนี้เนาะโดนอ๋อโดนเจ้าเจ้าชื่อว่าอย่างไรก่อนบุญมีบุญมีพอบุญมีเนาะ คือว่าห่ามันเปิดอไบ้างบันี้มันเปิดะบามดเลยมแล้วายมัเปิดอะไรลยเปิดอบ้างเนาะอ๋ตับางเดีไม่บ้มีตัวอะไอันบ่เมื่อกระดากเลเป็นหลอกยมงมุ้ยหมากเนาะาปปเอาป่อย่างวัเราไปทางนี้ก่อนเด้อเนาะอทางบ่อสาดีไปเอาไเนาะ อาการคือเก่าพี่เราไอ้เนาะพาไปเดี๋ยวมาใช้ข่าวมาเรอบบนก่อนเด้อโดยพี่เราไอ้ฝนตกเนาะโอ้่าไปมาข้างในกะเปลี่ยนนิดนึงบอกใช่หรือ่าใช่ไหมเนี่ยโอ้โหบริเวณบริห็รประตูเนาะประตูสำรองก่อนออกมานอนพี่แต่ว่าออกมานอนจะขึ้นแล้วนี่สามคืน อ,อกมานอนสองคืนแล้วด้สองสองคืนเนาะด้วยฝันดีอยู่บ่บ่ได้ฝันเหมือังบ่ได้ฝันนับคักไปยังเลยยังนอนคักไปยังเลยนอนคันดีนอนคักไปยังเลยนอนดีอเ๋อด้วยด้วยแต่ว่าทางเงินอแ้แถวพันโมยูพันออกไปเวียกกับลุงเฮิร์มบาตูนบ่อด้วยอ๋อไม่แหละถ่ายดุนเมื่อในคลิปของลุงเฮิร์มบาตูนเนาะบาพัน ออกไปยังอ่าจะมีเวียกแน,น,น่นอนพี่น้องน้องว่าเพิ่นไปยังเนาะพอดีว่าทั้งบ่แซนกบับเว็บมหาทั้งน,อน,องน,น้องน้ำพลนอากาศเว็บมาถามไทยว่ามาทําเดินบง่งเือนบ่งซานเลยเนาะเห็นว่าอ่าเฮ็ดกระต๊อบใหม่พี่นตัวไหนเนาะแต่ว่าเรียบร้อ,อ,นอ,นอยแล้วเน,นาะจักมอืนอประเทศนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดห่างมันมือน,นึ่งมึงมันยังทันแล้วหากวางานบ้านมันมือนี้แล้วเฮ็ดเองเฮ็ดเองเลย อดูนนั้นแหละเห็ดดูลูกห่มแหละดูทุึกศเลยเขาพอเดี๋ยวไปเห็ดน้ำเลยเอาเอาลานป่นลอนตัดกันบางกันที่งงานเป็นไากันจัดการเลยดูถ่ายด่ายกับมือเลยนี่เนาะโอ้นี่ว่ามองเันชาวจอยเพื่อนน่ะดูนั่นแหละโอ้มองบันเทิจอยเพื่นคือว่ายายมาเบิ่งเลี้วเป็นบ่อดูยายอ่าเครื่องของแกมาเบิ่งเลี้วเป็นบ่นี่หมดแล้ว Ôi, oh, đồ à, à. à, à. à, này một cái ốc mà mình mất là Ừ, ừ, ừ bà phê thì bà <laughs> Mày vứt, khoảng mày vứt này nó Rồi à, Nhưng từ mùng này mùng này nhanh bốn tiền này nó Rồi Mùng này nó hơn tiền Mà đi bàn tủ mày bọn, cái bàn mày Ừ Tủ mày Tủ mày nó này, một thuốc này đấy bọn đi Một tham này đeo bà đi Ôi, khám bọn đi Một tóc hơn này ก็นม่นก็เปี้ยนาส้นที่ก็ได้ี่โอ้ขนห้องเลยนี่เนาะโตกว่าเมียนั่นว่าลูกคนน่ะอย่าไปดี้นะโอ้คือแม่แท้คือแม่แต่เจ้าน่ะอ้ยนาะฉว่าลูกแม่ดีตัวนี่เอออย่าคืออยู่ได้พี่น้องเอแต่ว่าอยากคืลนวตั้งลูกแม่เนาะให้แม่ใช้ให้าไ่ใช้ ฝปโตแล้วนอน,อนดีวะ <ım fuck> เมื่อคืนนี่นอนดีวะอาุมวะอุมนุ่มวเอ้เดี๋ยวว่าสิอาุ่มาให้ได้หน่อยเด้อนลูกเพื่นกินนุมนกซอยขี้กันีไอ้เนาะเดี๋ยวกระแสเขาแบงเปินน้ำนมปังไกินน่อาะว่ามีมีนุ่มนี่แหละเนาะโอ้ำไมกันเนาะขางในดิล่ออันี้เจ้าเต่เียไปซเลยยังเเงี้ย ใครจะเป็นเงินบ่มีแหงนเนี่ยใครจะเป็นเงินบ่กธงชิกธงชิกธงอะไรสิพันธ์พูดบ่นี่น้ำไม้ยังนี่น้ำไม้บ่งน้ำไม้ไล่น้ำไม้บ่งน้ำไม้ไล่เออน้ำไม้ดงน้ำไม้ไล่มีบึกบึกน้ำไม้เนาะอืมห่อห่อชิบเบิงบ่งอย่างไรว่จะเป็นน้ำไม้บ่งน้ำไม้ไล่เบิ่งบ่งเออนั่นน่าจะเนียเบิ่งอะไรต่อเบิ่งบ่งมั่วเลย nó mày này, cái cả nó, nó, mày à. ừ, nó luôn mày luôn cả, nó mày bóng, nó mày lay, con chùm, con chùm lên mình ba rồi, chùm chùm cái lên rồi nó, nó mây luôn á, vâng vâng nó mây luôn nè, nó áo, nó bưng bưng áo nó, bưng áo, cái thằng bưng bỏ cái gần đây vâng nó mây gì, gian thạch vô, mình phơi luôn còn xí này, mình sẽ gìn lại, mình sẽ gìn lại tụt nó mày luôn đó

nhang chan thì than bao than chan thì ừ, một mo... lứa okay, nó, <laughs> nó tôm ờ, <laughs> này kêng này tôm này kêng này à à vỡ đây này, đủ đủ sản, này, ừ. là vỡ đục sài đục sài nhiều lắm nhiều lắm đang chơi bao rồi đang chơi nó đang chơi nó chơi bao rồi đang chơi nó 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 Hoa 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 hả? Oh, một phần đây, hả? dạ mình đang muốn bắt mình đó? Huh? bạc em. Home dư đó hả? No, I'm going to Lucian, eh? Home of vô vô Dạ. vô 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 ờ ờ mình vào phụ yêu mắn Bò phân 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 mấy thứ bò đổi ờ Đang có cái vô hùa ở bên đó nói vô khoái nhầm mười chín hằng mình chung vô đúng vô lệ vô ờ mình cản lê lệ vô ờ xẻo nó mất bê tông เตี้ยน้ำพี่น้องเนาะัไนเไปหาคนเเนพอนี่ม้เป็นมันเสาร์เนีมืนนี่ันเช่าเหมือนเออมันเอนมิต์นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขาไว้ในเลยเนาะเสียหุบเอาเข่าไว้ในเลยอ่ามเปียกเลยโอะเพราะ้มพี่น้องเหรองั่นก็จะเอาไปฝากไว้งนตีย chạy ngang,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  chạy đu chạy ngang, nó rồi rồi ngang, chạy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  ngang, năm ngang, chạy ngang, chạy xoay <laughs> phần, phần โอ้ที่แต่ทางันแต่นโมยูกับบเวียงเป็นยงไงเนาะฝากไว้คับพอคนนี่แหละเนาะบอกคนเด้อบอกนว่าบอกแซนบอกแซนเด้อนุ่ยหน่ยบอแสนขอนมมาให้เนาะเป็นของทางทีมงานคนเดินทางเป็นไงเนาะนักนักบุญพระนจรย่งก็คนเดินทาง นักบุญพเนจรอ๋อคนเดินทางนักบุญพเนจรพี่น้วยเนาะยังใหม่ๆอยู่พี่น้อยแล้วก็เลยยังเด้อเนาะอ่าทีมงานคนเดินทางคนเดินทางนักบุญพเนจรเนาะอยู่ทางนุ่มมาใส่หำามาใ้ที่นี่เด้อเต่าเหมือนเต่าลานข่อยมันตายขึ้นแขกเลย Tao vẫn tệ quá này nó Rồi Đúng là khó rồi hết Rồi bây giờ rồi bác không ăn ăn khi con nhé còn tốt thì nó À, cho Ha đó. Thế nào Con bạn này, Ở tàu này, này nó. tao này thì gọi này nuôi gì đấy nhỉ nó. Mãi Ừ. một xem bố tụ

เนากะคือว่าอะไรพี่น้องเนาะทางเอเตียวโมยูกะมีแต่มือหนามืุไนเนาะทางเขาสีมาเตรียมมายามใหม่เด้อโดยอ่ามือนี้กะมีกระตุ่มขนนมนุ่มและมาผ่านมาตอนทางเยเพื่อนเนาะบอกเพื่อนน้ำการนอนอยูต้องเดียวกันในวันแต่นึอกะนอนเน้นแหละอ๋อพอก็นอนนี่ทางเอเตยก็นอนนี่โดยพอก็ไม่นอนนี่ตัวเครื่องคลองนี่แม่นพุบมาไว้แล้ววานนี้เนาะโดยออ๋เพื่อนแจ้งข่าวว่าอย่างไรเนี่ย มันแจ้างาวาซีเห็ดยังต้อได้บาดนี่้ก้าวว่ากันแดดให้ชาวพรนกันหเห็ดเฮือนเ mm hmm. ดือนหนึ่งเดือน,น,นช้างวันเดือนนี้เห็ดบ่ได้มันฝนตก mm hmm. หาแล้วว่าช่างหาแล้วชากก่างเอามาบังได oh. นะ้ชาวนี่บอกก็ไปแต้วนั่นเชาวนี่มีรุ่นแล้วใชว่พี่น้องอีกเนาะถ้ารุ่นถ้ารุ่น mình lún lưng huyên, tựa nó, nhưng mà sẽ bền nơi đại cả, nó, à, Thì tựa vào, tựi trái năm huyên nó, đây, cả nó, rồi, để chi mà hót chút nị cả, Có trưởng quân tưởng bò, rồi, tương lai của quân nị, trưởng quân rồi á, trưởng quân là phó quân, nó, hết nay chân khắp khảo hết, à. đường tây không, sai rồi, đường tây về khôm say, rồi, <laughs> <laughs> nó. ดีใจเนาะที่ว่าหลายท่านหลายคู่หลายคนเนาะให้ความอนสนใจได้กะอ,อยากสดนะจอกซอยทางครอบครัวของเพื่อนเข้ามาพี่น้องทางบ้านใจดีใจนําเนาะกะขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนเนาะที่เขา้ามาแบ่งเบาตัว่าสดซอยเนาะอะไรกะพี่น้องเอ้ยดึงขึ้นทางเอดยเพิ่นดึงขึ้นมาดึงเพิ่นขึ้นมาอีกพี่น้องเนะอ้ยเนาะ ดีใจดีใจนั่นมได้คู่ได้โค่นจะได้ข่าวมาเป็นเอ่ยเนาะทางครูเนี่ยเป็นกับชื่อทีชื่อท,ทางห้กับม,มีสูมีเสามีลายลายางลายแนวเปน็นเอ่ยเนาะข่าวมาแบบนั้นเลยเนาะแบบตั้งโตอย่งางงบพันเลยเ <c oughs> <c oughs> ออทัทง้ทงทั้งพ่อเอง,เง,องก,องก็เป็นจะได้ครูมือซื้อเห็นลูกได้แบบนี้เลยดูเย็ะว่าดีแล้วดีเนาะดูดีใจดีใจ โดยในหุ่นในดินดีใจมีบอลยู่ดีใจแต่ก่อนเขากะคือคือพ่อเองนี่อยู่ดูเพื่อนอยู่อยูใช่เปล่นอยูน้ำกันบอลดูเพื่อนต่างหากบอลอะไรเนียูน้ำกันนั่นแหละแต่ว่าเพอนกะบบอลไรปะลูกกับได้ปะพ่อกับได้ปะลูกก็คือว่าเพื่อนเพื่อนใหม่ตั้งเพื่อนไม้มากเก่ามาอยู่น้ำกันที่เก่าบอลโดยแต่วย้อนไปไม่มีเพื่อนบากจ้ะ Nói chung nó nôn cái tủ này không? Nôn cái tủ tủ gần đây Được Cứ pha nó nôn vào cái tủ to à. như To, to mà, to nôn vào xíu đây Cần à, tuần này hay lúc cấp lát Chụp rút đi lại. đây rồi, khóa con <cười> <cười> rồi. Rồi. À, nó nôn đây rồi Được Đi chạy nó lại sạch đi nữa Nó chỉ vào đây mà Châu thì đi nó โอ้แล้ได้เหตุนี้บาดนี่เนาะโดยเออแต่ก่อนกันหนุ่มนอยโดนเตื่นไม่หนิเนาะอันนี้ก็กะลุกขึ้นมาได้เนาะอันนี้ก็ชาวเราชาวไรแซนชาวไรแซนบ่ได่เนาะโดยชาวไรแซนหกชาวหกแสนหกสาวหกแสนเนาะเออได้มาเห็ุอะไรบ่ด้บาดนี่เนาะโดยได้เป็นคือเป็นคางข้างเน่ละบาดนี่เนาะแต่ว่าอันนี้ยังอยู่โซ่เขาเป็นอย่าเนาะแต่ว่าของแท้จะพูน ทาตัวน <chat> uh, ั à, uh, ้นพี bye. Bye ่น้องเอ้ยจึงเป็นในรายการตะเบิ bye. Bye ่งน้องกันเนาะเออถ้าว่าท่านใดที่ว่าเอ้าอ่าอยากชวนจักซอยหรือว่าินก็ยินดีพี่น้องนะทางครัวของเเพราะว่าอ่าเรื่องเฮ็ดเือานี่กก็สเฮ็ดมาหลายังอยู่้พี่น้องเนาะมันกใช้บประมาณสมควรอยู่เนาะทางค่าุมค่าสร้างค่าสร้างบ้านเจ้าด๋ก็ยังยังฮู้ยังบ่ฮู้ฮจ่ายนละฮู้อื น่อยต้องได้ถาเพิ่มอีกก้อนเนาะคอยเห็ดคอยเป็นไปเป็น้องเออเป็นไม่ได้บวานนี่พี่นเองเออนัดูมาอยู่ระเทศพออาทิตย์เช้ารถเป็นยังป้ากว่าเนี่ยนี่แรกก็กุรทาขงแทวเลยแหละบอกเก็บเอตาวก็บนนัานเ้ิ่ดเิเอาในเริ่ดหว่านนี้เด้อเนาะเดี๋ยวว่สาริที่ถามไทยพันโตออีกก็ได้เนาะเี่น้องเอยมาคอเนยได้ไมได้หเด้ออ เดี๋ยวที่มบอกทางเงินเอเตีพวฝนได้พอใช่ไหมเดินๆๆขอบใจได้เลยพี่น้องเอยเนาะทางพ่อเพรนกะดดูเรื่องถ่ายแหละทางเอเตียวพรนกะดไปดูคนออกไปนอกพี่น้องเอ๋เนาะเอาพี่น้อยน้๋หนามในพรมกะดทีว่าเห็ดเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะเออโต้ขัางที่ว่าเดินไปพุ่มไปฟ้ามานนี่กับหัวเนาะจะได้ถอนออกเลยนี่พี่น้องเอ๋เนาะรวมเอาไลน์ใส่ ดูดบนลำการมีอย่างกะตาเบิ่์นตาส้มไปพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับกิมมี่ท้งโมเซนซีได้ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อกะโมกี้ยังมานี่พี่น้องก็ไม่แต่เอากระต้มกระตุมลุ่มเลยมาฝากตอนทางอันเสาเตลเนาะแต่ว่าเพิ่นบริโยเฮือนเอากะสีได้ออกไปือว่ากลับไปเวียบไปงานต่อจะว่าจะไปเยี่ยมทางบ่อจิตเพื่อนก่อนพี่น้องจะได้กะตาบุญนลำการเนาะว่าสีไปหัวใจเนี่ยกะตาบนลำการพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก right. right ็เป so ็นวัดก็คือทั้งแต่ก็ม hmm. ีเวียกับเพื <c oughs> ่อนอยู <carta> ่อะไรเกี่ยวกับในวัดนี่แหละพี่น้องเอ๋นะแต่ว่าเขาก็ยังบอได้โอรูมกับเพื่อนจากเตือยราเต้งแต่มื่อนั้นกับที่พูดดีว่าหลายคนเพื่อนก็บเราพี่น้องนัดทางเวียเพื่อนก็ยังมีได้ว่างก็เลยยังบอได้โอลูมเพื่อนน้านะพี่น้องเอยเนาะไปทำลาไปก่อนพี่น้องเอ๋นะคนนี้กับคนตกตกได้คนนี้คนตกคนลินพี่น้องเอ๋นะทำวัดแสงใช่ไหมขอโตัวทำลาพ่อพี่น้องไปก่อนพวกกันใหม่แล้วพี่น้องเด้อเทีมีขอโตลาไปก่อนแล้วเนาะ สบายดีพี่ดีไม่เห็เบิร์ตสุขโสุขคนคือต้องเอเยเนาะสบายดีเด้อ